ตอนนี้ที่ได้ต่อยอดแล้วก็ จะมี โลชั่นน้ำมันทาผิวนะครับก็ลิปสติกนะครับแล้วต่อไปคิดว่าในอนาคตนะครับถ้าหากว่ามีงบประมาณมาหรือว่าตอนนี้ผมเองก็มีความตั้งใจนะครับว่า ในกำไรส่วนที่ได้ล้านกว่าเนี้ย ก็จะต่อยอดประชุมคณะกรรมการเพื่อจะผลิต ผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่มานำมาต่อยอดกับน้ำมันแดงนะครับเพราะว่าน้ำมันแดงนะครับถ้าหากว่า ในประเทศไทยเราเนี่ยครับมันมันมันราคา มาเลอย่างมาเลเซียหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับวันนี้แต่แต่ในมาเลเซียทุกบ้านจะมีน้ำมันแดงไว้ทานไว้ทอด คู่ครัวเรือนแต่ว่าคนไทย ยังขาดการ โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ว่าน้ำมันแดงมีคุณประโยชน์อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ ต้องต้องต้องประชาสัมพันธ์ให้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าว่าว่า น้ำมันแดงมีคุณประโยชน์ผมให้คณะเภสัชศาสตร์มอนะครับ วิเคราะห์คุณประโยชน์ของน้ำมันแดงปรากฏว่ามีถึงเกือบสามสิบคุณประโยชน์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับแต่น้ำมันแดงที่ พวกเราเอามาผสม เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเวชสำอางเราใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ ครับครับของน้ำมันแดงที่จะไปผลิตสบู่ลิปสติกโลชั่นทาผิวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับผมว่าถ้าหากว่าเราเราต่อยอดในเรื่องของเวชสำอางเสร็จแล้วก็จะจะต่อไปถึงในเรื่องของ การทาน จะจะ การทานการใช้ในครัวเรือน ในต่อต่อไปนะครับจะประชาสัมพันธ์ให้ให้สมาชิกได้เข้าใจถึงคุณประโยชน์ครับ